ทำทำทำแล้ว
โอ้ยไม่โดนว่ะผู้เดียว โอเคสวย ที พี มัน ที พี มังกรตายโหแต่ว่ามันมาเยอะเลยว่ะผู้เดียว เราได้ จี เอ แล้วถอยก็ได้นะ เพื่อนเราอยู่ไกลเกินอะเดี๋ยวเสียแชมเปี้ยน ลองซูมนะ แฟดเราได้จะได้นะ ไอ้นี่มันเอสเรียวที่แบบตบเราเกมแรกนี่ว่ะ โหแบตอัพเดิมเลย เสียวว่ะ เสียวเดจาวู ล่างชนะขาดเลยตอนนี้
เพิ่มมาปากเลย
โอ้ยบิดแกงแทงป้อมฟรีแล้วทีหนึ่ง โอ้ my god ว่าแล้วเชียว
เละเหรอ
เละเละตุ้มไปเลยอะ โอ้ my god เสี่ยวจัดเลยอะทีมอะ ช็อตเนี้ย กากัดแฟด
วิ่งซ้อนหนึ่งที เลยวิ่งโคตรโกง วิ่งใส่เลย
ได้นะได้นะ
ทำทำทำแล้ว
โอ้ยไม่โดนว่ะผู้เดียว โอเคสวย มันจะเอาว่ะผู้เดียว
ผมต้องไปช่วยจริง แต่ไม่ได้วะ
เฮ้ยเอาไว้เนี่ย
เฮ้ยสวย
สวย
ได้ได้ได้ ไม่มันไม่มีติไอ้ไอ้ชื่ออะไรวะการเล่นอะ
สวยเอาอีกเอาเอาหมดเอาหมด
ไปดิ เออ
เออแต่เสียล่างอะเสียล่างแรกบนไป พี่ทิ้งมาแล้ว
โอ้เออดีว่ะเออคิว
โอ้โหสวยบิด
เฮ้ยโอ้ เกิดแล้วเกิดแล้วทำดี next try next try เอาบนวะ ต้องเอาบนบน
ต้องแรกอะพี่ทิ้ง
มันไม่มีอันตีนี่ ปึ๊บ เจอพี่
บัมโอ้ไม่ไม่ตายด้วยโอ้
อืม
my god เบาเกินออก จี เอ มา
ผมเลย
อ๋อแบงค์ถึก มันการคีดนี่มาดอกสี่
โอ้พี่พี่พี่คนมาเลย ได้
ได้ปะได้ปะได้ปะ
สวย
เฮ้ยไอ้นี่โดดมั่วมันโดดมั่วเพื่อน
โอ้โห
แต่เบาหยองเลยวะ ลิซินอย่าอย่าโชว์อย่าโชว์ท่าอย่าโชว์อย่าโชว์
อยู่ไม่โดนวะ สวย
มึงอย่ามึงอย่า
เอ้ยมังกรดิมังกรดิ
โอเคโอเค
มันไม่ มันไม่มีเลือดอ่ะ มังกรลงด้วยเดี๋ยวมันวิ่งไล่พี่มังกรได้
อืม อย่าให้มังกรได้ อุ้ย
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ยใจ
อะไรวะเนี่ย
ใจมันหายละลายเลยว่ะตะกี้เกือบละ
เจอป่าเจอป่า
เฮ้ยเอามังกรเอามังกรเอามังกรเอา จี เอ ออกเราจะได้ไฟชนะง่ายๆ เฮ้ยอันนี้หลุดเหรอ ที พี มัน ที พี มังกรตายโอ้แต่ว่ามันมาเยอะเลยว่ะคุณดิว เราได้ จี เอ แล้วถอยก็ได้นะ เพื่อนเราอยู่ไกลเกินอ่ะเดี๋ยวเสียแชมเปี้ยน
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยตายหมด
ต้องบอกว่าต้องบอกว่า
ไม่รู้พี่ล่วงเปล่าล่วงว่ะเดี๋ยวรอตื่นมามีซูมให้
เฮ้ย
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยน่าจะได้กาการปะน่ะ ได้อยู่แล้ว
ได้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 เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาได้อยู่
เออได้อยู่
แปะแล้วเล็งเองอะตะเกีย โอเคไอ้นี่ไม่มี
เดโบได้เฮ้ยการเล่นการได้
พี่ซูม วัวก่อนวัวก่อน
แต่ละช็อตมึงนี่ทำกูเสียจังวะ
เปิดเปิดปะเปิดปะ
เปิดได้เปิดได้
มันไม่มี จี เอ
กองยังมีกองกองมันยังมีนี่เหรอ
ไปดักด้านบนเออพูดิวโซนให้หน่อย
ผมไม่มีผมไม่มีสิ เออยังไงเออยังไง
สวยเราได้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 
เดี๋ยวไว้แต่ละช็อต
จี เอ ยังไม่ขึ้นอ่ะไม่ค่อยอยากเล่นเลยว่ะแฟตไม่มีด้วย
ตีป้อมได้ปะให้ดิเอาตี
เออพี่เล่นในไกลๆอย่างเดียวอะ
เฮ้ยไม่เปิดบอกครับไม่เปิดแล้ววะ
ตายมังกร เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จี เอ อีกประมาณ
ไอ้กากัสกากัสจากซ้ายกากัสอยู่อยู่ซ้าย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ save save เดินขวา
เพื่อนเราบอกเพื่อนเราบอกให้ไปบน
ได้นะ
เดี๋ยวกินนะ
จี เอ ประมาณยี่สิบสามสิบวิอะถอยก่อนได้ปะถอยก่อนเลย อย่าตายอย่าตายปล่อยแม่งตายปล่อยแม่งตาย
เดี๋ยวไปกินกันยัง
โอ้ต้องปล่อยได้ปะเนี่ย อย่าปล่อยตายอ่ะ เอ้าไอ้นี่
มึง เฮ้ยลิงลิงเข้าลิงลิงลิง
ได้นะได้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 โอ้โห
ได้เหรอวะขอรับเขาหน่อย
สโลว์ให้แล้ว จากแทร็ป เอาตัวเนี้ยตัวเนี้ยโอ้โหพี่จะตายเนี่ย
โดนทำโดนทำโดนไม่ตายไม่ตาย
โอเค จี เอ ขึ้นแล้วอยากถอยว่ะ
ไปดิ
เออถอยเถอะ
ตีทีโคตรเบาเลย ตอนนี้คือผมเบิร์ดมังกรชุดเดียวตายผมว่า
โอเคโอเคเดี๋ยวเราเล็งบารอนอะ เราคุมป่ามันก็ได้นะ ตอนนี้พี่เปรี้ยวได้อยู่อะ เราต้องเข้าป่ามันก่อนตอนนี้ วางแท็บ
เราดึงได้หลายจังหวะอยู่นะ
วางแท็บวางอะไรทุกอย่างไว้ เราโซนป่าได้นิดนึงอะวางแถบก่อน ด้านถอยก่อนได้ปะตรงนั้นอะ พี่อยาก
ไปเลยไปเลย
แถบก่อนอะ
ล่างดันนะ อืม
ชิบหายไม่มีคนดันล่างด้วย
ไปครับมังกรกลับมังกรมังกรกลับมังกรกลับ
มังกรกลับ มังกรกลับอ้าวมึง
โอ้ยเหี้ย โหแรงไหมเนี่ยใครก็ได้ ซ้ายซ้ายซ้ายเข้าเรา
ชิบหายแล้ว position ไม่ดีเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ฆ่าก่อน มังกรมาด้านหลัง ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีนะ กลับบ้านแล้วเราค่อยกลับมาเล่นอีกทีก็ได้นะโอ้ตายปะเนี่ย คุณดิว โอเคเรายังมี จี เอ เหลืออยู่คนหนึ่งอะ
มันขึ้นนี่นี่ไงมันขึ้นไลเชียแทน
บาลอน
ผมผมมันตีพอแล้วมังมังกรมันยังไม่ได้เก็บเกรดใช่ปะ
ไม่รู้เลยมองไม่เห็น
มันเพิ่งตายนี่มันมันมันไม่น่ามีเกรดนะ เออมันไม่มี
ไม่มีไม่มี แต่มันลงมาแย่งว่ะโอ้โหการเลนได้ถอยเลย
จบแล้ว
ถอยยาวเลย โอ้
โคตรเซ็งอ่ะ
แม่งล่วงว่ะ รอชาร์จได้ปะเดี๋ยวพี่
ได้
แม่งหลบ โอ้ยป่าเอ้ย โดนการเรียนอัน
ไม่ได้โอ้ เสียคิวเอสไปแล้วนะไอ้นั่นน่ะเรียวเสียกลางพี่ปะเนี่ย ไม่ออกไม่ได้ โหเสียเอลเดอร์ด้วยอ่ะ โอ้
ผมไม่น่าวัดเลยว่ะ คิดว่าเราจะได้เนี่ยมันแบบ
มันควรได้มันควรได้จริงๆมันควรได้
โอ้ยดีซีโดน เฮ้ยล็อกโดน พี่โดนไล่ว่ะเฮ้ยโอลาฟเราเหมาหมดเหรอ พี่ยิงไอ้นี่เข้าอยู่เนี่ย
รอแล้ว ยิงเข้าดิ
อ้าวเราได้
เอลเดอร์เอลเดอร์มันตีอยู่มันตีอยู่มันตีอยู่แน่เลย โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย
โหแรงเกินว่ะ ลองซูมนะ แฟดเราได้จะได้นะ เหลือใครอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
เหลือ เหลือใครวะเหลือมังกรกับกากาอ่ะ
โอ้โหมังกรนี่มังกรล่างมังกรล่าง
ไล่ก่อนไล่ก่อน
ไม่น่าได้วะ แต่ลีซินเราเกิดก่อนเอ้ยนี่รอชามรอชามเลย
เฮ้ย
มั่วมั่วเราอะอืม ตอนนี้เพื่อนเพื่อนพี่นี่ว่ะ
เฮ้ยโดนสวย
บินดิ มีชามกี่วิไม่ต้องมังกรปะได้ปะ ถ้าไม่ได้ถอยมาถ้าไม่ได้ถอยมา มันบาลอนหมดแล้ว
กีแม่งติดไอเนี่ยติดนกอ่ะโคตรเซ็งเลยไม่งั้นได้ไม่งั้นเรียกได้ ไอเด็กเพื่อนไม่อยู่
อย่าโดนการเล่นแย่อีกนะขอร้องเลยไอ้หนุ่ม โอเครอบนี้ได้
เอ๊ะสวย
มันไม่มีกากัดอะ
เอาเลย จำจำการเล่นแล้วจำการเล่นแล้ว
โอ้ยน่าตายว่ะฮิวให้
ตายไม่ตายไม่ตาย มังกรมังกรตาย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 
โอเคสวย
ได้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 
โอ้โหแม่งผิวไหวจังสายน้ำ
ตาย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 
โอเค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 
สวย
เอ็นได้ปะ
ได้เหรอวะ
น่าจะได้นะห้าต่อหนึ่งอะถ้ามันไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่า
ผมกลับแบบพี ผมกลับแบบพีพีก่อนแล้วกัน รีเลือดก่อน
ถ้าเป็นซูเปอร์ไซย่าก็ไม่ไหว
ผมมีอันติเดี๋ยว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 กลับตามเลย
โอ้แม่งเคลียร์คีปอะแต่เราอ่ะแกล้งโดนหน่อยอ่าว่าแล้ว เอ็นได้เอ็นได้เอ็นได้
เฮ้ยโอเค
โอ้ย โอ้สวย โอ้
พลังแชมเปี้ยน
อืมพลังแชมเปี้ยนมันแบบ ของจริงเกินนะ